สวัสดีครับ งานโครงฟางปักพวงหรีดนะครับ ของเราก็จะมี อยู่นะครับ หลังสงกรานต์ก็มาเจอกันนะครับ เราเปิด ขายปกติแล้วนะครับ
สนุนการเทียบเวลาความฮิต
ก็วันนี้จะให้ดูงานที่ลูกค้าสั่งนะครับ อย่างตัวนี้เป็นหน้าพัดลมนะครับ เราจะมัดขนาดปกติเราจะมัด ประมาณนี้นะครับ หน้าพัดลมแบบวงกลมนะครับ แบบวงกลมแล้วก็แบบครึ่ง แบบเล็กนะครับ แบบครึ่งวงกลมนะครับ แล้วก็ แบบเล็กนะครับ เราจะมัดขนาด เท่ากันนะครับ ขนาดความอ้วนของมันนะครับ แบบเล็กก็จะขนาดนี้นะครับ ขนาดเท่ากันนะครับ แต่ลูกค้าที่จะให้เพิ่มฟางนะครับ มัน บางท่านก็บอกว่ามันเล็กเกินไปนะครับ อาจจะปัก3แถวไม่ได้นะครับ ก็แจ้งเรามาได้นะครับ แค่บอกว่า เพิ่มฟางเข้าไปอีกนะครับ เราจะมัด ให้มันมีความอ้วนขนาดนี้นะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ เนี่ยฮะความอ้วนมันก็จะ ต่างกันอยู่นะครับ แล้วก็ อันนี้คือความอ้วนที่มันปกตินะครับ ปกติเราก็จะอ้วนประมาณนี้นะครับ
ไม่ต้องใช้เยอะช็อปได้แล้วที่บิ๊กซีและร้านจำหน่ายอุปกรณ์
ก็จะมีทั้ง แบบ หยดน้ำวงกลมวงรีนะครับ อันนี้เป็นวงรีนะครับ แล้วก็หยดน้ำจะเป็นแบบนี้นะครับ ขนาดก็ 15ขนาด 13 15 17 แล้วก็ใหญ่สุดก็ 20 นิ้วนะครับ อันนี้เป็นขนาดเล็กนะครับ 13 นิ้วนะครับ 13 15 13 15 17 แล้วก็ 20 นิ้วนะครับ งานเรามีตลอดนะครับ เราทำทุกวันนะครับ มัดทุกวันนะครับ อันนี้เป็นงานหลังจากที่หยุดสงกรานต์นะครับ ก็ลูกค้าก็จะเพิ่งจะเริ่มเอางานมาส่งนะครับ มีทุกวันทำทุกวันนะครับ เราทำ ใหม่ทุกวันนะครับ งานเราจะอยู่ ไม่นานนะครับ ก็ขายออกทุกวันนะครับ ขอบคุณทั้งลูกค้าที่เข้ามารับนะครับ เข้ามารับถ้าผ่านสายอีสานสายเหนือต้องผ่าน ถ้าผ่านทางผมก็วิ่งเข้ามารับได้นะครับ ผมอยู่ที่ อำเภอพิมายนะครับ อำเภอพิมายก็จะได้ราคาที่ถูกมากๆนะครับ สนใจก็ที่เบอร์ 0632539180 นะครับ เป็นเบอร์ไลน์นะครับ เป็น ID ไลน์ด้วยนะครับ 0632539180 นะครับ ก็ทักเข้ามาสอบถามแล้วก็ดูรายละเอียดได้ครับ ขอบคุณครับ